เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้มีการเผยแพร่ประกาศกฎกระทรวงการทดสอบปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายผู้ขับขี่พุทธศักราช 2567 เมื่อวันที่ 20 กันยายนที่ผ่านมานะคะ โดยอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 5 วรรค 1 แห่งพระราชบัญญัติจราจรทางบก พุทธศักราช 2522 ค่ะ ข้อ 1 คือให้ยกเลิกกฎกระทรวงฉบับที่ 16 ปี 2537 แล้วก็ฉบับที่ 21 ปี 2560 นะคะ ในด้านของการทดสอบการเมาแล้วขับค่ะ จะทดสอบ 3 วิธีการ นั่นก็คือ วิธีการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายของผู้ขับขี่ โดยวัดจากลมหายใจ ด้วยเครื่องวัดระดับแอลกอฮอล์ในเลือดโดยการเป่าลมหายใจ แล้วก็จะอ่านค่าแอลกอฮอล์ในเลือดเป็นมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีวิธีการตรวจปัสสาวะและก็ตรวจเลือดนะคะ ซึ่ง 2 วิธีหลังนี้เนี่ยจะต้องได้รับความยินยอมจากผู้ที่ขับขี่ก่อน ถึงจะดำเนินการได้ค่ะ ในส่วนของขั้นตอนการตรวจปัสสาวะนะคะ เจ้าพนักงานก็จะต้องหาสถานที่ที่มิดชิดเหมาะสม และก็ภาชนะจัดเก็บที่มีฝาปิดผนึกนะคะ ให้กับผู้ที่จะต้องตรวจปัสสาวะด้วยค่ะ เมื่อมีการเก็บตัวอย่างแล้วนะคะ ก็จะให้หัวหน้าเจ้าพนักงานจราจร พนักงานสอบสวน หรือเจ้าพนักงานจราจรแล้วแต่กรณี ส่งตัวอย่างปัสสาวะไปยังโรงพยาบาลหรือว่าสถานที่ภายในระยะเวลาที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกำหนดค่ะ เพื่อให้ห้องปฏิบัติการทางเคมีมีการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในตัวอย่างปัสสาวะดังกล่าวนะคะ ในกรณีผลการทดสอบปรากฏว่าผู้ขับขี่มีปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายดังต่อไปนี้ถือว่าเมาสุรานะคะ อย่างแรกเลยผู้ขับขี่ที่อายุต่ำกว่า 20 ปี แอลกอฮอล์ในเลือดเกิน 20 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ถือว่าเมาแล้วขับค่ะ ส่วนผู้ขับขี่ทั่วไปที่อายุตั้งแต่ 20 ปีขึ้นไปนะคะ ปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดเกิน 50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าเมาแล้วขับเช่นเดียวกันค่ะ